สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด รัฐบาลบิ๊กตู่เข้าตาจน อุบายเท็จเป็นไม้เด็ดของพวกขี้แพ้ คนที่คิดเป็นจะไม่เบี่ยงเบนเอาความเท็จมาทำลายประเทศ ใช้ตรรกะป้ายสีว่าเห็นไหม เขาจะทำให้เป็นสาธารณรัฐ ทุกครั้งเผด็จการพ่ายแพ้เสียรูปมวย มักอ้างเรื่องนี้ขึ้นมาเซต การแบ่งแยกดินแดนทำไม่ได้อย่างเด็ดขาด เป็นหน้าที่โดยตรงของเจ้าหน้าที่ต้องจับกุมคนที่ปูดเรื่องนี้เพราะปากเหม็นบ่อนทำลายประเทศ ประดิษฐ์วาทกรรมลวงหลอกเป็นอุบายอันเป็นเท็จ เจ้าหน้าที่ของรัฐจะปล่อยให้คนคิดต่ำทรามเช่นนี้ โดยไม่คิดรวบตัวหรือเข้าจับ เอามันมาสอบให้มันตอบ สาธารณรัฐที่มันป่วน เอามาจากไหนกันขอรับ คิดจะสอนคนดื้อต้องรู้จักรอเวลา การขีดเส้นตายจากเก้าสวสหรัฐเป็นความเฉียบขาดและเด็ดขาดที่เขาได้ประกาศสิทธิ์ออกมา หากมีการปฏิวัติรัฐประหารกันในประเทศไทย เขาพร้อมที่จะใช้ไม้แข็งมาตรการรุนแรงกับผู้ที่คิดปฏิวัติในทันที เพราะนักเรียนนักศึกษาเยาวชนออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย เพื่อกรุยทางให้ประเทศสู่เสรีภาพและความเป็นธรรม ในระบบที่ทำให้ชาติเจริญ ใครปฏิวัติถูกจัดหนักรับประกันชีวิตยับเยิน อย่าโกรธแค้นศัตรูให้มากนักเพราะเขาพูดความจริงเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับ งบประมาณมหาศาลอนุมัติเงินให้ทหารไปไหนล่ะ หน่วยงานซ่อมแซมสะพานที่ว่าจะให้เสร็จอย่างรวดเร็วอยู่ที่ไหนกันขอรับ น้ำท่วมเมืองนครศรีธรรมราชของตาไข่มีประชาชนตายไปแล้ว ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด ราย เป็นอุทกภัยที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งของแผ่นดินแดนสตอ ถนนหนทางและสะพานข้ามแม่น้ำ ถูกน้ำที่หลากไหลกราดเชี่ยว พัดพังระเนระนาด สะพานข้ามคลอง ซึ่งเป็นจุดต่อเชื่อม ควรที่ทหารต้องนำหน่วยออกมาซ่อมแซม เพราะมีงบและหน่วยงานที่สร้างเสร็จในพริบตา สะพานขาด ทหารไม่ลงไปปฏิบัติ ซ่อมสะพานเหมือนที่คุยละจ้าผู้ที่คิดว่าตัวเองดีแล้ว คือผู้ที่ยังดีไม่พอ ตำหนิฝ่ายค้านที่เมินไม่ร่วมกับคณะกรรมการสมานฉันท์ปรากฏว่านายแพทย์สุกิจอัตโถปกรณ์ ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎร ออกมาฉะทันที ตามความเป็นพรรคปชป.
เมื่อคราวที่มีการยื่นญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญพรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยื่นญัตติกระวีกระวาดแต่ก็เตะถ่วงให้ศึกษาการลงมติเสียเช่นนั้นแทนที่พรรคประชาธิปัตย์จะกระชากหน้ากากพรรคพลังประชารัฐกลับลูดซิปปากเงียบฉี่แต่ทันทีที่ฝ่ายค้านไม่ร่วมสังฆกรรมคณะกรรมการสมานฉันท์ด้วยกระซวกเขามิดด้าม กราเฉพาะกับพรรคฝ่ายค้านแต่ไม่เคยเล่นงานพรรคพลังประชารัฐสักคำ ลูกผู้ชายไฉนเลยจะยอมมีสองเจ้าทักษิณชินวัตรในฐานะผู้รับใช้ประชาชนคนเก่า อยากให้บ้านเกิดเมืองนอนเชียงใหม่ได้นายกอบจที่มีความสามารถและนำความรู้ระดับสากลไปพัฒนาจังหวัดให้ก้าวหน้าทันสมัย การเขียนสารส่งมาถึงชาวบ้านหลายคนดูว่าเป็นจุดอ่อนที่จะทำให้คนที่ทักษิณและยิ่งลักษณ์ชินวัตรเชียร์และหนุนจะได้รับผลกระทบ แต่วันนี้ทุกคนหูตาสว่างไม่ปล่อยให้อำนาจนอกระบบมากดขี่ทำลายกันมาทุกวิถีทางหมดเวลาการใช้อำนาจเพื่ออำพรางกันแล้วในเวลานี้ งานนี้โดนแน่ระวังจะโดนคว่ำบาตรไม่รู้ตัว รัฐบาลประยุทธ์หาศัตรูด้วยปากเน่าๆเลิกทำตัวเป็นเห็บเหาเสียที ไม่เน้นปริมาณแต่เน้นคุณภาพไม่เน้นกำลังแต่เน้นปัญญาเฉพาะปัญญาของเก้าสวสหรัฐโดยคุณลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ธพร้อมออกอาวุธหากมีการปฏิวัติหรือรัฐประหารในเมืองไทยขึ้นมาน้ำยาที่จะรับมือพญาอินทรีอเมริกาก็ไร้คุณภาพแต่ทว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมไทยยังต่อต้านเขาด้วยความคร่ำครึ บัดนี้สหภาพยุโรปร่วมผสมประสานขึ้นบัญชีดำประเทศไทยกันตามมาเพราะมีมาตรการหนักที่จะแซงชั่นคว่ำบาตรลงโทษด้านการค้าด้านการคมนาคมและอีกหลายๆอย่างอย่างเฉียบขาดถ้าใช้ความรุนแรงกับเด็ก เขายึดประชาธิปไตยทุกแห่งมองราษฎร หกสิบสาม เป็นจุดแข็งที่ทำถูกตามสเปค ไม่ระวังปากจะได้ศัตรูไม่ระวังหูคิดสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น ความคิดเห็นของสมาชิกสภาคองเกรสเป็นความปรารถนาดีจากตำรวจโลกที่อยากให้เมืองไทยสงบไม่ใช่สร้างสงครามกับประชาชนให้เกิดทุกข์เข็ญ การกล่าวเตือนเพื่อให้ฟังราษฎร หกสิบสาม ที่ยืนอยู่บนจุดแห่งความเป็นประชาธิปไตยเหนืออีกฝ่ายเพื่อให้เกิดการรับฟังในการแก้ปัญหาอย่างสันติวิธีแต่บางคนทำปากยื่นปากยาวหาว่าเขาว่าเผือกเรื่องอะไรด้วย เพียงเพราะตัวเองอยู่อย่างล่ำซำไม่มองประชาชนอีกเกือบเจ็ดสิบล้านคนที่ลำบากภายใต้การบริหารของผู้นำในยุคนี้ หาศัตรูด้วยปากเน่าๆเลิกทำตัวเป็นเห็บเหากันเสียที คุณไม่มีทางเดินทางข้ามมหาสมุทรได้ เปรียบไปแล้วเหมือนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล่นคลื่นโต้ลมออกจากท่าก็ล่มปากอ่าวทันใด ทั้งโลกนี้มีชาติสืบสันติพันธ์กันกว่า สองร้อย ประเทศ แต่ไทยเราไม่มีขาที่จะหยัดยืนบนผืนแผ่นดินอื่นได้เลย หกถึงเจ็ด ปีที่นายกประยุทธ์เป็นกัปตัน พารัฐนาวาไทย ไม่สามารถสร้างศักดิ์ศรีให้เป็นที่กล่าวขาน กลายเป็นประเทศเล็กที่ถูกคีบเหล็ก จากประเทศใหญ่ สหรัฐและสหภาพยุโรป แอนตี้ ไม่คลายล็อกเสียที ประยุทธ์อยู่อย่างโชติช่วง แต่เมืองไทยร่วง ควงสว่านสิ้นดี อย่าเนรคุณคนที่ยื่นมือให้เรา ยามที่ไร้ประชาธิปไตย โดยโฟกัสจีรกุล ดาราสาวจากแฟนฉันผู้มีต้นทุน แห่งเสรีภาพและความยุติธรรม ยืนโต้กับฝ่ายล้ม กลุ่มหนุ่มสาวก้าวหน้าอย่างไม่เกรงกลัวใคร ทำนองครองธรรมของโฟกัส สร้างจุดเด่นให้ไทย มีประชาธิปไตย มีความเสมอภาคกันทุกผู้ทุกคน ไม่ว่าคนที่รังเกียจประชาธิปไตยจนออกหน้า พฤติการของพวกป้ายสีตีไข่นับวันมีแต่ไร้เหตุผลขาดสติ เอาแต่อารมณ์ความเกรี้ยวกราดเป็นที่ตั้ง มาหาว่าเธอเนรคุณแผ่นดิน พวกที่มือไม่พาย แล้วเอาเท้าราน้ำน่าจะเป็นคนที่เนรคุณแผ่นดินที่สุด เที่ยวด่าคนดีทำเพื่อคนทั้งชาติ ทำตัวอุบาท เป็นทาสที่ไม่ยอมหยุด การเมืองไม่มีสิ่งใดที่แน่นอน ไม่เก่งก็ล้ม เก่งเกินไปก็ถูกล้ม คณะราษฎร หกสิบสาม ของนักเรียนนักศึกษาเยาวชน เขามาเรียกร้องประชาธิปไตย ไม่ใช่ล้มล้างการปกครอง คิดจะฟาดฟันเขาให้ถล่ม เป็นอันว่าการยื่นคำร้องของสนธิยาสวัสดี อดีตสมาชิกพรรคประชารัฐ ฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา สี่สิบเก้า ให้ตรวจสอบการชุมนุมของประชาชนเยาวชนปลดแอก เพื่อสกัดกั้นการชุมนุมที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญให้ชะงัก เรื่องที่ฟ้องมาไม่เข้าง่ามเทโพ ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งไม่รับคำร้อง เอาไว้วินิจฉัย เมื่อมีคำสั่งไม่รับคำฟ้องแล้ว คำขออื่นย่อมมีอันตกไป นักเรียนนักศึกษาเขามาตามช่อง ชุมนุมอย่างถูกต้อง เขาใช้สมองเรียกร้องอย่างโปร่งใส ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ บางกอกทูเดย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ